คุณผู้ชมครับข้างๆผมนี่คือพี่ยุทธนะครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ยุทธเป็นโอ้นายหัว <laughs> เป็นลูกพี่นะครับใหญ่ของที่นี่นะฮะแล้วก็เป็นลูกพี่ใหญ่ของนิตยสารลูกทุ่งไทยวาไรตี้นะครับ จะว่าเป็นเจ้านายของพี่เอก็ไม่เชิงนะฮะ
เป็นเพื่อนร่วมงานมากกว่า
เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ
ครับ ครับ
แต่วัยห่างกันมากนะฮะ
<laughs> เป็นเพื่อนกันไม่ได้ <laughs> จะได้อายุน้อยลงหน่อย
พี่เอเป็นยังไงบ้างครับพี่ยุทธ
ครับ ก็ดีครับดีเอ
ลักษณะการทำงานด้วยกันเป็นไงฮะ
คือเอเป็นคนตั้งใจทำงาน
ครับ
เยอะนะครับแล้วก็ทำงานเยอะขยัน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ คือเป็นคนดีคนหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าที่ทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ผมทำงานหลายอย่าง
ครับ
ก็เคย หาคนแบบเอเนี่ยมานาน
อืม
ครับแต่ทีนี้ว่าก็พอดีมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
อืม
ก็เลยชวนมาทำเริ่มต้นจากหนังสือก่อน
ครับ
แล้วก็รายการวิทยุแล้วก็อะไรอีกหลายอย่างครับตามมาอีกหลายอย่าง
อืม พี่เอหาข่าวเก่งไหมครับ
เก่งครับเก่งเก่งคือส่วนใหญ่ข่าวที่เป็นข่าวอัปเดตเนี่ยให้เอเป็นคนดูแลเลย
เขาไปออกยังไงฮะ เห็นเขาบอกว่าพี่เอบอกว่า งานไหนเชิญผมก็ไปงานไหนผมไม่เชิญเขาผมก็ไปฮะ
ก็ไปครับ ครับทั้งชอทั้งสอครับไปหมด
เยี่ยมยอดมากเลย
<laughs> ครับ
แล้วก็ความน่าเชื่อถือของข่าวอยากรู้ว่าพี่เอเนี่ยกับความน่าเชื่อถือของข่าวที่มีเอามาให้พี่ยุทธอย่างเงี้ยเป็นยังไงฮะ
ครับ คือส่วนใหญ่เขาไปเองนะครับเอเนี่ยเขาก็คืออย่างภาษาข่าวเนี่ย
ครับ
บางคนเนี่ยก็มักใช้วิธีเต้าข่าว
อ่า
ใช้วิธีนั่งเทียนฟังเอาเขียนเอาอะไรเงี้ยแต่เอนี่ไปเองเลย
ครับ นะ
นะครับเพราะว่าคือเขาเอาข่าวมาเนี่ยมีรูปเขาอยู่ด้วยเสมอ
อืมเป็นที่ยืนยันว่าไปแน่ๆ
ครับ เป็นที่ยืนยันว่าไปแน่ๆครับ
ครับ ดีใจไหมครับมีคนแบบนี้มาร่วมทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
ดีครับดีเพราะว่า
อ่า
อย่างที่เล่าให้ฟังว่าผมทำงานเยอะหลายเรื่อง
ครับ
ส่วนมากก็ทำเอง
ครับ
แล้วก็กับทีมงานผู้ใหญ่หลายๆคนผู้ใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็ไปไหนลำบาก
อืมครับผม
ครับก็ไปเฉพาะงานสำคัญสำคัญแต่ว่าเอเนี่ยสามารถลุยได้ทุกงาน
พี่เอนี่สามารถเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของวงการลูกทุ่งของเราได้ไหมฮะ
ก็ได้ครับ
ตอนนี้นะ
ได้นะครับได้ระดับหนึ่ง
ในเชิงของสื่อมวลชน
ได้ระดับหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าที่บอกว่าระดับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เก่งไม่ใช่อะไรนะครับคือ
ครับ
อายุงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับประสบการณ์ก็อีกนิดนึงอะไรเงี้ยถ้ามุมมองผมนะครับมันก็เหมือนกับว่า
อีกนิดนึง ครับผม
อาจจะยังเป็นคนใจร้อนอยู่อะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับก็ขออวยพรให้เอประสบความสำเร็จนะครับในงานนี้งานที่เขาตั้งใจ
อื ม ครับ ครับ
งานหนังสืองานทำสื่อทุกอย่างก็เป็นงานที่เขาชอบด้วยนะครับก็คงประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ล่าสุด
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
ข้างหลังเลยนี่
อันนี้เป็นผลผลิตที่ภาคภูมิใจมากนะครับ
นะครับ
ชื่อว่าลูกทุ่งไทยวาไรตี้นะครับจากเดิมที่ผมเคยไปเป็นบก.ให้กับลูกทุ่งสตาร์
ครับ
แล้วก็คอลัมนิสต์หลายเล่ม
ครับ
เล่มนี้คือความฝันที่เราตั้งใจเหมือนคนทำงานว่าเราอยากมีหนังสือของเราเอง
ครับ
ที่เราคิดคอนเซ็ปต์ทั้งเล่ม
ครับ
รูปแบบทั้งเล่มแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายคนมีพี่ชัยยุทธพี่ยง
อ่า
ยุทธชาตินะครับ
ครับ
พี่ธงชัยแล้วก็ทีมงานผู้ใหญ่หลายคนอาแดงบุรีรัมย์พี่หมูตะวันพี่เสริมเวชอาจารย์วิไลพนม แล้วก็อีกเยอะศิริภัยสารีวงศ์ เยอะมากที่มาช่วยกันแต่ว่าหลักๆก็คือพี่3คนพี่ยงยุทธชาติพี่ชัยยุทธพี่ธงชัย
เป็นคอลัมนิสต์เอง
เป็นใช่ด้วยแล้วก็
แล้วก็เป็นบรรณาธิการของตัวเอง
ตัวส่วนนี้แต่เขา3ท่านนั่นคือลงทุนให้แต่หลักๆทั้งหมดทำงานร่วมกันนะครับโดยแล้วก็มาเคาะชื่อว่าเป็นลูกทุ่งไทยวาไรตี้
อืม อืม
ซึ่งปฐมฤกษ์จะวางตุลาคมนี้แน่นอนใน 7-Eleven แล้วก็สถานหนังสือทั่วไป
มั่นใจไหมพี่เพราะว่าไม่เหมือนเว็บไซต์อะไรไม่ดีแล้วก็ลบกันตรงนั้นได้แต่อย่างเงี้ยมั่นใจ
อันนี้ ค่อนข้างหนักใจครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ออกไปจะค้างอยู่อย่างนั้นเลยนะหนังสือนะครับ
ใช่ครับแล้วบางทีข่าวมันถ้าเป็นรายเดือนเนี่ย มันช้าไง
ฮะ
มันแก้ไขอะไรไม่ได้ด้วยเพราะส่งเพจไปแล้วไปอะไรไปแล้วแต่เราต้องเลือกข่าวในแบบนั้นแต่ว่าเราตั้งใจว่าเราจะพัฒนาหนังสือเป็นราย2สัปดาห์
อืม
ซึ่งทำให้ข่าวนั้นกระชับและก็เร็วขึ้น
นิตยสารลูกทุ่งไทยวาไรตี้เนี่ย
ครับ
ต้องการอะไรครับ
เราต้องการเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของคนลูกทุ่ง สังเกตดูว่าตอนนี้ สื่อสิ่งพิมพ์จะไม่มีข่าวลูกทุ่งเลยนะฮะก็มีนิดหน่อยนิดน้อยมาก
ครับ ใช่ซุปเปอร์บันเทิงเขามีแค่เสาร์อาทิตย์
<laughs> เราก็มองว่าในเมื่อทำไมคนลูกทุ่งเป็นสังคมที่ใหญ่มากนะ
เออ อ่ะครับผม
ตลาดก็กว้าง
เออจริงๆใหญ่มากนะครับ
ตลาดก็กว้างคนก็เยอะ
อ่ะ
ทำไมหนังสือลูกทุ่งจะอยู่ไม่ได้อะ
เออ
แต่ว่ามาแล้วไปเยอะมากนะฮะ
เพราะว่าอะไรอ่ะพี่ว่า
เพราะว่าด้วยอย่างที่ผมบอกข้อจำกัดของการเป็นลูกทุ่งคือความเอื้ออาทรครับ เราจะไม่สามารถจะไปคนนั้นเป็นลูกคนนี้ภรรยาคนนั้นครอบไม่ได้
อ๋อ
คือไม่มีใครห้ามหรอกนะ
ก็เลยไม่ ก็เลยไม่มัน
ไม่มันใช่
อ๋อ
ไม่มีใครห้ามหรอกแต่มันเป็นมารยาทอะ
เออ พี่น้องเขาก็เลยไม่ค่อยซื้อหรือว่ายังไงฮะ
คือการทำข่าวเนี่ยถ้าหลักการทำข่าวง่ายๆคือข่าวที่ดีมักจะไม่เป็นข่าวสิ่งที่เป็นข่าวมักจะไม่ดีใช่ไหมนี่ทำข่าวดีๆคนก็ไม่ค่อยชอบอ่านนะ
ใช่ อ่า
<laughs> ชอบอ่านข่าวที่ไม่ดีผมก็แปลกแต่ว่าเราก็เลยมองว่าเราน่าจะมีช่องทางให้กับคนลูกทุ่งพื้นที่หนึ่ง
ฮะ
ซึ่งแน่นอนการ PR เป็นเรื่องสำคัญก็เหมือนกับช่องทางการ
ครับ
PR แต่ว่าเราจะมีข่าวที่มีประโยชน์หรือ ข้อมูลที่เก็บสะสมได้อย่างเช่นเรื่องเก่าๆเรื่องอย่างอาแดบุรีรัมย์เรื่องเก่าเล่าเรื่องเก่าๆเรื่องจากปกแผ่นเสียงเก่าๆที่หาไม่ได้แล้วเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์
ครับ ครับ สกู๊ป
สกู๊ปรูปเก่าๆอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าข่าวที่เป็นข่าวค่อนข้างต่อเนื่องข่าวปัจจุบันทันด่วนเนี่ยผมก็รับผิดชอบไปทั้งหมด
อืม
ก็น่าจะพอสมควรใน1เดือนก็พยายามเลือกข่าวที่ไม่เอามากแต่ถ้าเกิดปรับเป็น2อาทิตย์ก็พอจะ
ครับ
ขยับเขยื้อนได้บ้างในเรื่องของข่าวผมคิดมาตั้งแต่ต้นนะอยากทำหนังสือนะแต่ว่าไปคุยกันเรื่องกับผู้ใหญ่เนี่ย3เดือนก็ลงตัว
อ่า
คือคุยปุ๊บเอาเลยนะ คุยแล้วเอาเลย เขาเอาเลยกับเราก็ดีเอากับเราก็ลงทุนเอากัน
เพราะว่า อาจจะเห็นผลงานตัวเองในเว็บไซต์หรือเปล่าเขาอาจจะเห็นว่าเออตรงเนี้ยจากเอาง่ายๆบล็อกก็ติดตลาดไปละเออ
คือ ฮะ
Facebook ก็เรื่อยๆไปเป็นการรายงานอาจจะเห็นว่าตรงนั้นโอเคแล้วก็เลยทำหนังสือต่อ
คือ ตัวผมอะตัวพี่ไม่รู้เลยนะไม่รู้จริงๆว่า คนอื่นมองเรายังไงเพราะเราก็เขียนเหมือนก็คนเขียนทั่วๆไป
นะ ฮะ
แต่ปรากฏว่าอย่างที่บอก
ใช่
ข่าวเราไปอยู่ตรงเว็บนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วเขาก็ให้เครดิตเราอะไรเงี้ยแสดงว่า
ใช่ครับ อืม
เขาก็เชื่อถือเราสิเขาก็รู้จักเราสิจากข่าวอะไรเงี้ยการเป็นสื่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับการเป็นสื่อเนี่ยพอบอกสื่อเว็บไซต์นี่มันดูด้อยค่า
ฮะ อ่า
นะ
ครับ
ดูเหมือนเขาว่าเขาเรียกนักข่าวผีอะไรเงี้ยเว็บไซต์ถ้าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์มันก็น่าจะแข็งแรงเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับผม
แต่ว่าเราก็อยากอย่างที่บอกว่าอยากให้เป็นทางเลือกของคนลูกทุ่งแล้วหนังสือเราก็จะเป็นหนังสือน้ำดีเรื่องดีๆเราจะกระตุกแต่ไม่กระชากครับ
อืม อ่าครับผม
จะเป็นข่าวประมาณนั้นเรากระตุกได้แต่ไม่กระชากลงมาแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมให้วงการลูกทุ่งเติบโตไปเหมือนน้องที่ชอบเพลงลูกทุ่งก็ขอบคุณที่มาช่วยกันทำข่าวลูกทุ่งเยอะๆเพราะว่ารายการลูกทุ่งเยอะมากในประเทศนะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าคอนเทนต์ก็ <laughs> อย่างว่านะก็
ก็อย่างที่เห็นอยู่ว่าตอนนี้เราถูกจำกัดด้วยเขาเรียกว่าค่ายใช่ไหมฮะหลายๆที่ถูกว่าค่ายพี่เอเอง
เออ อ่าอ่า ครับ
ก็แนวไม่อิงค่ายก็จริงเคยมีไหมแอบแบบ
เออ
ลงข่าวน้องคนนี้ให้ผม3 เดือนจาก
อ๋อ
ค่ายหนึ่งเคยมีบ้างไหม